สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ สำหรับ MacBook Pro Model A สองหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ลูกค้ามาในการแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผมอันนี้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่า สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมมากๆเลย ก็จะมีอาการเครื่องก็คือ เปิด Apple ค้างค้างโลโก้นะครับ ไม่สามารถ เข้าหน้า โอ เอส ได้ปกตินะครับ ก็จะหมุนค้างจนไม่สามารถเข้าหน้า โอ เอส ได้เลย อันนี้ก็ทำการเป็นแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมเครื่องหน่วง เครื่องช้าไม่สามารถใช้งานได้ปกติ ก็ลองมาให้ทางร้านตรวจเช็ค สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค สาขาวัชรพลนะครับ แล้วก็ Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับ ผมไอฟิลบางนาครับ ก็จบงานครับสำหรับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เครื่องก็ไม่ค้าง ไม่มีเสียงพัดลมดังนะครับ ก็สามารถเข้าเบราว์เซอร์ใช้งานได้ปกติ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชาร์จปกติ